สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับน้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมิ้นจะมารีวิวเป็นรถเก๋งมือสองราคาถูกผ่อนสบายแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เป็นแฟนเพจปากน้ำเกรียงไกรสาขาบางพลีอยู่แล้วนะคะมิ้นฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะมิ้นมีช่อง YouTube เปิดใหม่นะคะชื่อช่องเฮียโจขายรถมือสองสมุทรปราการนะคะยังไงมิ้นฝากพี่ๆนะคะช่วยไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะคะเพราะว่า YouTube ช่องนั้นนะคะมิ้นเอาไว้ รีวิวรถยนต์เข้าใหม่สำหรับรถยนต์เข้าใหม่เลยนะคะจะมีอัปเดตทุกวันนะคะมินฝากลูกค้าช่วยไปกดไลค์กดแชร์ให้มินด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กันที่อาณาจักรรถยนต์มือสองนะคะปากน้ำเกรียงไกรสาขาบางพลีวันนี้นะคะมินจะพาไปชมรถเก๋งมือสองราคาถูกเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะจ๊ะ มาแล้วจ้าสำหรับนะคะวันนี้นี่เราอยู่กันที่ปากน้ำเกรียงไกรนะคะสาขาสองสาขาบางพลีสมุทรปราการนั่นเองรถเก๋งราคาถูกนะคะเดี๋ยวมินจะพาไปดู Toyota Vios แล้วกันเป็นรถยนต์เข้าใหม่นะคะน้องใหม่เพิ่งเข้ามานะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะสำหรับ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบเอ็ด ตัวนี้ลูกค้าจ๋าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งผ่อนถูกนะคะต้องคันนี้เลยรถยนต์ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว E นะคะเป็นน้องใหม่เข้าใหม่นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะใช้เงินออกรถอยู่ที่ศูนย์บาทเท่านั้นเองลูกค้าจ๋าใช้เงินออกรถอยู่ที่ศูนย์บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะผ่อนนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทเท่านั้นนะคะคำว่าผ่อนเริ่มต้นนะคะลูกค้าหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบทางโชว์รูมของเรานะคะเฮียโจใจดีนะคะช่วยจ่ายค่างวดนะคะงวดละ สองพัน บาทจำนวนหกงวดนะคะเพราะฉะนั้นคันนี้นะคะปกติผ่อนอยู่ที่สี่ประมาณ สี่พัน กลางๆ สี่พัน ต้นๆนะคะเฮียโจใจดีนะคะช่วยจ่ายจำนวน สองพัน บาทหกงวดหกงวดแรกเนี่ยลูกค้าจะผ่อนอยู่ประมาณ สองถึงสามพัน บาทเท่านั้นเองลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะคะมินฝากไว้ด้วยนะคะใช้เงินออกรถอยู่ที่ศูนย์บาทเท่านั้นเอง นะคะต่อมานะคะ Honda City นะจ๊ะตัวนี้จะเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบหก นะคะลูกค้าจ๋าเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบหก นะคะราคานะคะราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใช้เงินออกรถอยู่ที่ศูนย์บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะคะใช้เงินออกรถอยู่ที่ศูนย์บาทเท่านั้นเองตัวนี้นะคะจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะคะหลังจากหกเดือนนะคะหลังจากหกเดือนแรกนะคะที่เราช่วยจ่ายค่างวดลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย ประมาณนี้นะคะสำหรับ Honda City คันนี้มาพร้อมกับแม็กแฟชั่นหล่อๆเลยนะคะตามด้วยนะคะ Toyota Vios Toyota Vios คันนี้นะคะ สีขาวตัวนี้นะคะ เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบสาม นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะคะ สีขาวหล่อๆแบบนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยลูกค้าจ๋าคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ใช้เงินออกรถศูนย์บาทเหมือนกันนะคะ รถปีใหม่เราก็มีนะคะ เป็น Toyota Yaris Ativ ตัวนี้นะคะ โฉมหน้าโฉมใหม่ปี สองพันสิบแปดหล่อๆแบบนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย เท่านั้นเอง ลูกค้าจ๋า ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสบายออกง่ายนะคะ ท่านใดที่เคยมาปากน้ำเกรียงไกรแล้วนะคะ มาออกรถที่ปากน้ำเกรียงไกรนะคะ จะรู้นะคะว่าเซลล์ทีมงานเซลล์ที่นี่นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน ท่านใดที่มานะคะ ได้รถใช้กลับบ้านแน่นอนนะคะ มินฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะคะอ่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมินมาแจ้งโปรโมชั่นให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเรามาทราบโปรโมชั่นกันนะจ๊ะ นะคะเดี๋ยวมิ้นจะฝากโปรโมชั่นนิดนึงนะคะสำหรับโปรโมชั่นของมิ้นนะคะ ตอนนี้นะคะมิ้นมีเงินแถมกลับบ้านให้ด้วย หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ที่สองนะคะข้อที่สอง choice ที่สองนะคะมิ้นมีช่วยค่างวดนะคะจำนวนงวดละ สองพัน บาทจำนวน หก งวดนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน รายได้ลูกค้านะคะ เงินเดือนฐานเงินเดือน เก้าพัน ถึง หมื่น ก็ออกรถได้ลูกค้าจ๋าลูกค้าติดปัญหาอะไรนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า ตามด้วย สองพัน นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า ตามด้วย สองพัน นะคะ มินฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะสำหรับวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ